วางลงอย่างนี้ สวัสดีค่ะ แม่ปิ้กสอนเย็บ วันนี้แม่จะมาสอนกรอด้ายนะคะ <laughs> จากโบราณเนี่ยมันจะมีด้ายข้างบนกับข้างล่างค่ะ คืออันนี้ตัวที่กรอเสร็จแล้ว และแม่จะสอนกรอด้าย อันนี้คือมันหมดแล้วแล้วก็ดึงออกมา มันจะเป็นอย่างนี้ จะกรอ ปกติ มันจะใช้อยู่ตรงนี้แต่ของแม่มันเสียแล้ว เลยใช้แบบนี้ หมุนตัวอันนี้ออกก่อน ให้มัน ฝีเข็มมันไม่ขึ้นลง มันจะได้กรอง่าย ใส่อย่างนี้นะคะ แล้ว หมุนวงล้อ เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ อืม เต็มแล้ว วางลงอย่างนี้ แล้ว ดึงเส้นด้ายมาอย่างนี้ ให้มันมาลงอยู่ตรงจะเป็นอย่างนี้ แล้วใส่ลง ข้างล่างคืน ปิด อันนี้เรา เมื่อเราร้อยเสร็จแล้วเราก็หมุน วงล้อตรงกลาง ไว้ในตำแหน่งเดิม ยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้กดเป็นกำลังใจกดไลค์ให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือด้ายที่เราจะกด <laughs> ไหม เอาอัดไปเลย